เมื่อกี้กลุ่มตัวแทนนิสิตไปละ
ตัวแทนนิสิตไปแล้ว
คราวนี้เราดูควงควงควงอะไรหน่อยไหม
อ๋อ เห็นแล้ววันนั้นเดินไปจำเก้าแสงวิ่งติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักดูว่าช่างเจียเหล็ก
เออ เออ
เดินเข้าไปดู
ไม้กระทากรไม้กระทากร
อ๋อเป็นจุฬาฯคทากรนั่นเอง
เออ
เออ
อ่ะอ่ะถ้าอยากดูไหนขอเสียงจุฬาหน่อยเร็ว อ่า เสียงได้อย่างนี้งั้นไปพบกับจุฬาคทากร
จุฬาคทากร ณ อุทยานนี้งามด้วยจามจุรี เขียวขจี แผ่ปกผสมจุฬา ไพศาลตระหง่านสาขา ใต้ร่มพฤกษา จุฬา ร่มเย็น นี้เป็นฉัตรกัน รอขวัญเตือนใจเมื่อเห็น ครู จุลำเค็ญ ใครจะเว้นสู่สนามจามจุรี ยามเหงา ใจเรานี้พราวพิลา พุทธา พิพัฒน์จรัสศรี น้องจุฬาพี่จุฬาพร้อมกันมา เรื่อย รักประมูล ทวี นิจนิรันดร์ นี้งามด้วยจามจุรี เขียวขจีแผ่ปกผสมจุฬา ไพศาลตระหง่านสาขา ใต้ร่มพฤกษาจุฬาร่มเย็น จามจุรี นี้เป็นฉัตรกัน รอขวัญเตือนใจเมื่อเห็น
โอ้ โห โอปป้า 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 พี่เบสฉันไม่เคยเห็นอะไรที่หน้าตาดีขนาดนี้เลยนะ
ให้ตายเถอะนี่มันอะไรกันน่ะ
พระเจ้าทรงส่งพวกเขาให้เราชาวจุฬาเดี๋ยวเอาพระเจ้า
โดนละแม่ให้ได้แบบนี้หน่อยค่ะ
ฉันรู้สึกจะทำตัวอะไรไม่ถูกเลยนะ
บ้าจริง
ทำไมต้องยืนเกรงกันด้วยล่ะ
นั่นสิฉันนะอยากจะเอาหัวไปโขกของเขา
อยากโชว์หรือเปล่าล่ะ
อยากสิ
รู้ไหมทำไมพวกเขาถึงหน้าตาดีขนาดนี้เนี่ย
ทำไมล่ะ
ถ้าแต่งงาน
บ้าจริง นายน่ะไม่ไหวเลยนะ
เธอก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ฉันว่านะเราไปพูดคุยกับป้าดีกว่า
ป้าป้า
ใช่แล้วเป็นใครน่ะ
งั้นก็แนะนำตัวกันเลยแต่ทางนั้นเลย
อุปป้า ช่วยลงไว้ด้วยนะคะ
ทำไมไม่ติดนะโอ้พระเจ้า โอ้จะทำยังไงดีน่ะ
พี่ติ๊กมันก็เป็นสีส้มน่ะ
ให้ฉันทำยังไงนะโอ้พระเจ้า
พูดอะไรกัน
สวัสดีครับ ผมแฮม คมกริต ล้อเลื่อนรัตนะ ชั้นปีที่สองคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีครับ
มันไม่ติดอีกแล้วนะโอ้พระเจ้า นี่ฉันทำยังไงน่ะ
ใครตลกพวกเรากันน่ะอุปป้าของพวกเรานะ
พระเจ้าเล่นตลกอะไรกันน่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ยินอีกอ่ะ
ติดแล้วติดแล้วลบลบ
ติดแล้วติดแล้ว
ติดแล้ว
ให้อุปป้าอุปป้า
ป้าใจเย็น
สวัสดีครับผมเดฟเดวิดโจชั้นปีที่หนึ่งคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ หญิง รังสิการโลชีวิน ชั้นปีที่หนึ่ง คณะนิติศาสตร์ค่ะ
ชั้นปีที่สามคณะครุศาสตร์ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อปุ้ยธนพรวิบูลย์พจน์ชั้นปีที่สองคณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ
สวัสดีครับ เต ตะวันวิหกรัตน์ชั้นปีที่หนึ่งคณะเศรษฐศาสตร์ครับ
และผมตุล ภากร ธนศรีวณิชชัย ชั้นปีที่สองคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ครับ
ป้าทิ้งไม้ไปเถอะของไม่ดีน่ะ
ทิ้งไม่เหรอ
ทิ้งไม้นั้นไปเถอะ
ทิ้งไม่ไปสิ ทิ้งไม่ไป งั้นเริ่มคำถามแรกกันเลยดีไหมน่ะ
ฉันเหรอไม่ใช่ทุกทีเลยน่ะ
เธอนั่นแหละ
กว่าพวกอุปป้าจะได้มาเป็น จุฬาฯคทากรกันได้ยังไงเหรอ
เดี๋ยวก่อน ฉันว่าน่ะฉันว่าน่ะเขาเตรียมกันเริ่มพูดคนนี้คนแรกนะ นั่นเอาไมค์มานี่
บ้าจริงส่งไม่สิ
ส่งมาสิ ฉันฉันขอคำถามอีกรอบนึงนะ
เชื่อเถอะว่าเขามีคำถามอยู่ในหัวอยู่แล้ว
โอเค เธอพูดเลยนะ
ครับ จุฬาคทากรนะครับ ก็คือนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาทำหน้าที่อยู่และ
อุปป้า
นำขบวนวงดุริยางค์และขบวนพาเหรดของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ให้เขาพูดก่อน
โดยมีพวกเราเป็นรุ่นที่ ห้า ครับสำหรับหน้าที่ของพวกเรานะครับ มีอะไรบ้างครับเต
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เขาชื่อพี่เตใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้นายถามว่าอะไรนะ นายส่งต่อว่าอะไรนะ
นายต้องทวนตั้งแต่แรกใช่ไหมล่ะ พูด พูดเหมือนพวกเราได้ไหม
ครับสำหรับ ครับ
พี่เต้ พูดเหมือนพวกเราเถอะ
พูดกับพวกเราได้ไหมนะโอ้พระเจ้า
สำหรับหน้าที่หลักของเรานะครับ เราก็มีหน้าที่เดินนำขบวนพาเหรดของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็เราก็ยังมีหน้าที่นำขบวนนิสิตจุฬาลงกรณ์ในโอกาสต่างๆนะครับ อย่างในวันงานปิยมหาราชนะครับ เราก็ได้นำขบวนนิสิตจุฬาเนี่ยไปถวายบังคมที่ลานพระบรมรูปทรงม้าครับ และนอกจากนี้นะครับ ในขบวนถนนนี้สีชมพู เราก็ได้นำนิสิตจุฬานะครับ ไปขึ้นสแตนนะครับ
อืมเออป้าแค่นี้ฉันอยากรู้อีกนะ
ค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ พวกเราก็ยังมีหน้าที่ควงคทาประกอบเพลงของมหาวิทยาลัยเหมือนกับการแสดงที่เพิ่งผ่านไปเมื่อกี้นี้ค่ะ และเราก็ยังมีหน้าที่ประชาสัมพันธ์งานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ด้วยค่ะ
คราวนี้ฉันพูดได้หรือยังนะ ฉันอยากถามอีกนะ
ไม่พูดสิ
ฉันอยากรู้ว่า ทำไมปีนี้ต้องเป็นชายห้าหญิงสองล่ะทำไมไม่เป็นชายล้วน ทำไมฟ้าถึงส่งให้เป็นชายห้าหญิงสองนะโอ้พระเจ้า
ป้าบอกพี่นะ
บอกฉันที คำอะไรนะรีบๆพูดสิ
ครับสำหรับเหตุผลที่เป็นชายห้าหญิงชายห้าหญิงสองนะครับเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของจุฬาฯคทากรเนี่ยก็คือเราไม่มีการกำหนดจำนวนที่แน่นอนนะครับในแต่ละปีว่าในแต่ละปีเนี่ยจะมีกี่คน ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับแนวคิดแล้วก็วิธีในการนำเสนอด้วยครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องเป็นชายห้าหญิงสองนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองลบภาพเดิมไปครับว่าการเป็นจุฬาฯคทากรเนี่ยไม่ใช่ต้องใช้เพศหญิงเป็นหลักเสมอไป เพศชายเนี่ยก็สามารถทำหน้าที่ได้สมบูรณ์ไม่แพ้กัน แล้วก็ยังเป็นรูปแบบใหม่ด้วยครับที่แสดงให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงครับ ปีนี้ก็เลยเนี่ยครับให้เห็นห้าคน
อืม นี่เธอ หน้าคุ้นๆไหมเนี่ยคนนี้น่ะ
น่าคุ้นจัง
ฉันนึกถึงไอ้หน้าหนวดน่ะ เขาคงไม่ใช่พี่น้องกันใช่ไหมฉันคงเข้าใจผิดเองแหละ
น้องพี่มานเหรอ
เขาคงไม่มาน่ะ
น้องประกรณ์ น้องของพี่บอยใช่ไหม
ใช่ ถามต่อสิ
ฉันอยากทำอะไรสักอย่างน่ะขอยืมไม้หน่อย
ว่า
นายรู้ไหมทำไมถึงต้องเป็นชายห้าหญิงสองอ่ะ
ไม่ต้องตอบจริงก็ได้
เขารู้เขารู้
คนต่อไปคนต่อไปเขาเงียบไปแล้วเธอ เอออ่ะไอเรา เธอต่อสิ
ค่ะ
ฉันนะ
ก็งานบอลปีนี้นะคะ ก็เกี่ยวกับ
เชิญเลยเชิญเลย
เกี่ยวกับการเปิดรับค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ มาลองเปิดรับดูนะคะว่าการที่พวกเราเนี่ยมีทั้งหมดเป็นผู้ชายห้าผู้ชายห้าหญิงสองเนี่ยจะทำให้พวกเราเนี่ยทำได้ดีไม่แพ้ปีอื่นแน่นอนค่ะ
อ๋อนนี่อ๋อนนี่ก็พูดได้ดีนะ
โอป้า
อ่ะ
อ๋อ หมดแล้วใช่ไหม
อีกคำถามหนึ่งเนี่ยฝึกซ้อมกับอ๋อจำไม่ได้แล้วตกใจ
เขาตกใจตกใจไงโอ้พระเจ้า
เขาตกใจ คำถามง่ายๆเนี่ยฝึกซ้อมกันมานานแค่ไหนแล้ว
ครับก็มีให้เริ่มการฝึกซ้อมตั้งแต่เดือนตุลาคมนะครับ ในแต่ละวันก็ฝึกซ้อมแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือการวอร์มร่างกาย การควง basic ของไม้คทาต่างๆครับ และส่วนที่สองคือการนำ basic มาประยุกต์ใช้ในการประกอบเพลงควงประกอบเพลงครับ
โอ้โห ถ้าอย่างนี้ สุดท้ายแล้ว
สุดท้าย
ให้เขาฝากอะไรถึงชาวจุฬาหน่อยสิ
ปอ
ครับผมก็งานบอลนะครับก็มีมาแล้วก็หลายสิบปีใช่ไหมครับมันไม่ใช่งานของใครคนใดคนหนึ่งนะครับแล้วมันก็ไม่ใช่งานของพวกเราจุฬาฯคทากรครับผมแต่เป็นงานของพวกเราทุกๆคนทั้งชาวธรรมศาสตร์และชาวจุฬานะครับผมก็เลยอยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนนะครับเข้ามาร่วมสร้างสีสันนะครับแล้วก็เติมเต็มให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตครับผมยังไงก็เจอกันนะครับยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้ครับผมขอบคุณครับ
ว้าว ขอเสียงปรบมือให้กับจุฬาฯคทากรเลยค่ะ
เย้ น่ารักจังนะ
น่ารักจริงๆนี่นี่เธอฉันสงสัยอย่างนึงอ่ะ
ทำไมเหรอ
ทำไมรองเท้าเขาสูงจัง
เขาเสริมส้นน่ะ
เขาเสริมสั้นเหรอ ฉันก็ว่าแล้วทำไมมันสูงผิดปกติแล้วพระเจ้า
โอป้า ไปรอฉันที่ฮอกไกโดนะ